ปังโกของตัวเองในการขายแล้วก็ทำรายได้พอสมควรทีเดียว
ปาท่องโก๋อาหารเช้านะครับสารพัดเครื่องดื่มเนี่ยหลายคนก็เอาออกมาขายเลยนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ที่หน้าร้านหรือว่าหน้าโรงแรมของตัวเองเลยนะเพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอะ
ใช่ค่ะ ใช่และสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ต้องบอกเลยยอมรับความจริงกันเลยนะคนจะไปทานอาหารที่ร้านน้อยลง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในโรงแรมนะคะในห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าที่เป็นร้านแบบร้านอาหารก็ตามก็ต้องยอมรับว่าคนไปนั่งทานที่ร้านเนี่ยลดลงในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราจะไปส่องนะคะว่าการปรับตัวบ้านเรานะคะมีการปรับตัวอย่างไรกับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะคะเดี๋ยวจะไปส่องต่างประเทศมีไอเดียเจ๋งๆหลายๆประเทศเหมือนกันเผื่อเราจะได้ไอเดียแล้วมาประยุกต์ปรับใช้ในการที่จะทำให้ธุรกิจของเราเดินต่อไปได้ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ด้วย
ครับ
เดี๋ยวจะไล่เรียงกันไปนะคะตลอดเวลาในค่ำคืนนี้ค่ะ
ต้องมาดูเลยนะครับสำหรับบรรดาผู้ประกอบการหลายๆเจ้าเนี่ยตอนแรกก็ลุ้นอยู่เลยนะว่าหลังจากที่เจอโควิดระลอกแรกไปเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะฟื้นกลับมาละในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับต่อเนื่องกันมาทางด้านของกันยาตุลาจริงๆมาแล้วนะ
ค่ะ สัญญาณดีอ่ะ
สัญญาณดีคนเข้าพักเยอะแล้ว
คือ ดีจนถึงหลายคนใฝ่ฝันเลยนะว่าพฤศจิกาธันวาเนี่ยแหละน่าจะกอบกู้วิกฤตได้หมายถึงทรัพย์ทำรายได้จากที่เกิดโควิดมีการล็อกดาวน์ปิดกันไปปรากฏว่าข่าวร้ายค่ะต้นธันวามาเลยนะคะมาเลยวัน
ครับ
G1 เนี่ยแหละจุดเริ่มต้นก่อนที่จะไปสมุทรสาครแล้วก็ไปบ่อนทั้งหลายนะคะทั่วประเทศนี่ก็ยังจับกันรายวันเหมือนกันนะ
ครับ
ยังเล่นกันอยู่ได้คุณไม่กลัวโควิดเหรอคะนี่ต้องบอกแบบนี้เลย
คือเขาไม่กลัวอย่างเดียวไม่พอนะครับตอนนี้ทำให้หลายๆคนนั้นเดือดร้อนไปตามๆกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูการปรับตัวของบรรดาผู้ประกอบการที่ตอนนี้ต้องบอกว่าลดแลกแจกแถมกันอย่างจัดหนักจัดเต็มกันเลยจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโรงแรมระดับหรูหราก็ต้องมีการปรับลดราคาลงมาเพื่อความอยู่รอดนะ
จริงๆโรงแรมหรูเนี่ยบอกตรงๆนะค่าที่พักคือละหมื่น 20,000หรือ50,000บอกตรงๆนะมนุษย์เงินเดือนอย่างเราเนี่ยเอื้อมไม่ถึงหรอก
ครับ
แต่รอบนี้นะคะมีเลยนะคะเริ่มใหม่แล้วโควิดรอบแรกก็มีนะโรงแรมแบบขายแบบหมื่น 20,000นี่มาขายหลักพัน
ครับ
1,000 บาทต่อคืน
พันนี้ถือว่าถูกแล้วนะแต่ตอนนี้ผมช็อกมากเหลือหลักร้อยเหรอฮะ
ถูกมาก มาดูกันไหมเผื่อหลายคนอยากจะช่วยคือในสถานการณ์แบบนี้นะคะบอกตรงว่าหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยยากไทยเที่ยวไทยดีที่สุดถ้าเรายังมีกำลังไหวนะคะแล้วก็อยากจะได้บรรยากาศของการพักโรงแรมแบบ5ดาวใจกลางกรุงนะคะลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะคะจ่ายหลักร้อยแต่ได้บรรยากาศของหลักหมื่นถ้ายามปกตินี่เขาหลักหมื่นกันไปดูว่ามีที่ไหนอย่างไรบ้างค่ะ
ครับอันนี้เป็น
นี่เลยค่ะใบหยกสกายโอ้โหใครที่ชอบนะต้องบอกเลยใบหยกสกายเนี่ยนะคะปกติราคาขายเขาอยู่ที่เกือบ 7,000 บาทต่อคืนนะต่อพัก2คนนะคะรอบนี้ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะจ่ายเพียง725 บาทต่อคืนต่อ2คนถ้า1คนเหลือเท่าไหร่คะ300กว่าบาท
โอ้โหนี่มันลดแลกแจกแถมจัดหนักจัดเต็มมากเลยนะครับอันนี้ที่มาข้อมูลคือ Agoda นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มในการจองที่พักโรงแรมทางออนไลน์นั่นเองนะครับถัดมาคือ Wins Hotel ประตูน้ำไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเห็นราคานี้นะฮะ890 บาทต่อคืนนะในช่วงเวลาปกติไม่มีทางเลยนะฮะ
ไม่มีทางเลยราคานี้ไม่มีทางจ่ายได้นะคะแล้วนี่ก็เหมือนกันนะคะแถวแถวประตูน้ำเหมือนกันนะคะเดอะเบอร์ครีนะคะ Hotel ประตูน้ำนะคะเหลือ 848 บาท ปกติรู้ไหมคุณต้องจ่ายเท่าไหร่คะ 6,000 บาทค่ะ นี่คุณจ่าย 848 ค่ะ ไม่ถึง 1,000 ค่ะ
ส่วนถัดมาครับ Miracle Grand Convention อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมยักษ์ใหญ่แล้วก็หรูหรามากๆเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ต้องจ่ายประมาณสัก 5,000 บาทต่อคืนนะครับ นี่เหลือ 693 บาทนะครับ
โอ้โห ยังมีอีกนะคะเอามิลอสนะคะ กรุงเทพนะคะ ปกติเราก็ต้องจ่ายประมาณคืนหนึ่ง5,000 บาทนะคะ บวกบวกบวกอะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้คุณสามารถไปพักได้นะคะ 771 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาไม่ถึงพันโรงแรมที่เรียกได้ว่า โอ้โห ระดับหรูหราใจกลางกรุงเทพขนาดนี้มีที่ไหนคะ ราคาขนาดนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเห็นแล้วคน โอ้โห อยากมา แต่คุณเข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสของคนไทยนักท่องเที่ยวไทยที่จะได้มีโอกาสนะคะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศไหมคะ ไปพักดูซิว่า service ของโรงแรมเขาเป็นอย่างไร ใช่ไหมน่าสนใจนะ
เนี่ยใช่ครับดูจากภาพบรรยากาศแล้วก็หลาย ๆ โรงแรม โดยเฉพาะโรงแรมที่ติดแม่น้ำนะคุณรัฐเขามีการปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นต่างๆ เขามีการขายด้วยนะ ว่าแทนที่คุณจะ work from home คุณมา work from hotel นะมานั่งทำงานนะครับเขามี
ค่ะ
Wi-Fi นู่นนี่นั่นให้ไปทานข้าวนะครับโอเคมันไม่มีบุฟเฟ่ละนะครับแต่ว่าเป็นแบบ à la carte ก็สั่งเป็นจานๆกันไป
ใช่
แต่ว่านี่มันคือราคาโรงแรมนะครับที่ย่อมเยามากๆอ่ะ
ใช่ ถือว่าเป็นราคาที่บอกตรงนะ คนไทยอย่างเราสามารถจ่ายได้นะ หมายถึงมนุษย์เงินเดือนทั่วไปที่จ่ายได้จ่ายไหวเขาบอกแถวแถวถนนข้าวสารก็ปรับลดไม่แพ้เหมือนกันนะปกติถนนข้าวสารต้องบอกเลยว่า
ครับ
ลูกค้ารายใหญ่เขาเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้เขาต้องเมินคนไทยอยู่แล้วล่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติสารพัดทิศเนี่ยเขาอยากมา
ใช่ ครับ
ถนนข้าวสารก็ถือเป็นไฮไลท์เป็นจุดเด่นนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยยังไงมาเมืองไทยต้องมาข้าวสารเหมือนกับมาเมืองไทยต้องไปเชียงใหม่ภูเก็ตมากรุงเทพก็ต้องถนนข้าวสารนี่แหละเขาบอกว่า The Mix Hotel นะคะ ราคาเหลือ 92 บาทต่อคืน
เดี๋ยวนะ
ไม่ผิดใช่ไหม
92 บาท โอ
ผิดไหมตัวเลขผิดไหมไม่ผิดใช่ไหมคุณอีก
้ คงไม่ผิดคงไม่ผิดคงไม่ผิดนะ
ดูอีกทีซิไม่ผิดใช่ไหมเราช่วยกันดูนี่พยายาม
โอ้โห
เฮ้ย 92 บาทขอโทษนะกาแฟ แก้วหนึ่งนี่ยัง100 กว่าบาทนะต้องบอกเลยว่าทุกโรงแรมพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกือบ1 ปีเต็มแล้วนะคะที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยเลยในขณะที่นักท่องเที่ยวไทยที่เป็นความหวังมันก็มาเป็นช่วงๆแต่ก็ต้องยอมรับว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวไทยก็หายไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะธุรกิจโรงแรมหลายแห่งเขามีการปรับลดมาหลายรอบนะปรับลดทั้งจำนวนพนักงานปรับลดค่าใช้จ่ายปรับลดเงินเดือนปรับลดอะไรต่างๆนะคะบอกว่าปรับจนไม่เหลือจะปรับแล้วเนี่ยพอมาเจอโควิดแล้วรอบ2บอกจะให้ปรับอะไรได้เหลืออยู่อย่างเดียวค่ะปิดกิจการ
ครับ โอ้โหยังไม่อยากเห็นภาพเหล่านั้นเลยนะครับทีนี้มาดูหลายๆโรงแรมเขาก็มีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดกันนะครับแล้วก็